ก็สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมบีเด็กรถแห่นะครับผมมันก็แบบ FC ผมขอมาให้แบบกินมะนาวหน่อยกินมะนาวพี่บีกินมะนาวหน่อยเนี่ยฮะจัดมาให้แล้วฮะ เนี่ยมะนาวของแท้ฮะน้ำเยอะชิบหายเลย ไอ้แม่ย้อยก็แบบ คนเนี่ยแบบก่อนแบบจะดูคลิปครับก็อย่าลืมแบบกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม แล้วแบบจะได้ไม่แบบฆ่าคลิปนี้ต่อไปครับผมเนี่ยลูกแรกครับผู้ชม ดูน้ำ กูว่าตายแน่กู ก็ชิวชิวน้องก็ชิว อยู่กับคำน้อง วางเงินจะน้ำตาไหลครับน้อง เจ็บแม่ง ขอกันแม่มะนาว มันขอให้กูเด็กเนี่ย นะฮะ ไอเนี่ยเป็นสิ่งที่อันที่แรงที่สุดนะเนี่ยที่ผมเคยผ่ามา น้ำแม่งโคตรเยอะน้ำอันตรายที่หมายเนื้อเยอะด้วยนะ มันก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยอร่อย แล้วก็ชิม เรื่องครับทุกคน ขออนุญาตฮะ หมดทุกคำนะทุกคน ดู หมดทุกคำอะจริงๆ บอกแล้ว FC ผมขอมาว่าแบบต้องจัดให้หน่อยอะน้องๆ เนี่ยคือแบบน้ำเยอะชิบหายอะดูอะ มองง่ายๆครับผมทุกคน น้ำเยอะสวยหมอเนี่ยที่แรงที่สุดที่ผมไม่อยากกินมันเลย คือแบบ ปองมาตั้งนานนะผมแต่มีคมฮะ มีผมแบบ สร้างมาจากทองคำนะน้องๆดู แล้วแบบระดับแบบเชี่ยวชาญนะผมจากต่างประเทศอ่ะ มาดูฮะทุกคน แค่รสชาติ แค่น้ำมันกูก็ไม่อยากกินละ มานับ1 ถึง 3อ่ะ1 2 3แอะ ตัวครับสุดจัดฮะผม โคตรหวานน้องๆ ขอหั่นนะเป็นหนึ่ง มึงสต็อปอ่ะ นะฮะทุกคน หั่นมามั่งฮะไม่ไหวจริงๆฮะคำใหญ่มันเปรี้ยวมันแบบ ไม่รู้ดิมันลิ้นผมอะมันไอเนี่ยมันเปรี้ยวเกินอะไป ดูลิ้นผมดิ ฮะ มะนาว เพิ่มน้ำมันเข้าไปอีกและชิม อร่อย ขี้เลยเฮีย อ่ะ FC ทำไมต้องทำอย่างนี้
อะไรส่งให้ผู้สาวเหรอ
ฮะ ผมจะสู้เพื่อทุกคนฮะจนกว่ามันจะหมดคำ เพื่อ FC ครับผมสู้ครับผมทุกคน สู้ สู้ น้ำจิ้มจิ้มเข้าไปอีกไม่มีจิ้มหรอกไอ้เหี้ยแต่จิ้มน้ำมันนี่แหละ และชิม น้ำมันก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย หมดแล้วฮะทุกคน นี่ฮะ ต่อไปฮะลูกนี้ฮะโคตรจะทรมานทุกคน อย่าเอาไปทำตามนะครับผมแบบพวกน้องๆหนูๆนะครับผม ที่จริงว่าจะเอาสองคำอ่ะ
คำสุดท้าย
คือแบบเอาแบบขอแบบเป็นคำแบบเต็มๆครับผมคำสุดท้ายแล้วทุกคน มาฮะ ดูให้ดีๆฮะ ไม่อยากกลืนมันเข้าไปเลยดูจากสีแล้วอ่ะหนึ่งสองสาม โอ้โห โอ้น้ำโคตรเยอะทุกคน โอ้โหน้ำโคตร มาหนึ่งมันกัดมันไม่ได้ว่ะ โอเค หนึ่งสองสาม เอ้ยแม่ย่อย เออ อันนั้นฮะ ก็แบบทุกคนขอแบบ ที่แบบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมให้แป๊บนึงฮะ แป๊บนึง ลิ้นพันแม่งเปรี้ยวจนแบบ พูดผิดไปขอโทษนะขออภัยทุกคน ก็แบบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมอยู่กับโชว์แบบ อย่าลืมนะครับผมเพื่อเป็นกดไลค์แบบกำลังใจให้ผมแล้ว อย่าลืมแบบ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ครับผมแล้วอย่าให้ผมทำอะไรอีกแบบคลิปแบบพูดแบบรีวิวอะไรนู่นเนี่ยผมรีวิวแบบตามป่าทุกคนเออทุ่งนาตรงนี้ผมก็อย่าลืมนะกดไลค์ subscribe งั้นขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย